I've been drinking all this lean, I know I need
วันนี้ อากาศดีทางร้านของเราก็มีอะไรดีๆ
to stop. Hopping out of stolen cars and we shoot chops
เช่นกันนะคะ เราไปดู กันเลยว่าจะเป็น
at ops.
อะไร
Two for that Rolex, they don't tick or top. Let me catch your little shorty, she can pick the part. Everything up to par.
I got them big rocks in my ear nuggets. I got my whole team flooded. Sacks on fifth, I'm with your bitch.
ตามมาเลยค่ะ
She
ตาแก ทำอะไรกันน่ะ ทางร้าน Garang ก็ขอส่งมอบหน้ากากอนามัยเป็นจำนวน 1,000 ชิ้นนะคะ ให้กับทางเรือนจำตะกั่วป่า พวกเราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วกังรีบไปส่งนะคะ
ครับก็ในนามของเรือนจำอำเภอตะกั่วป่านะครับทั้งเจ้าหน้าที่และผู้ขังทุกคนขอบคุณนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับร้าน Garang นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับให้ความช่วยเหลือของกับมากับเรือนจำ เพราะว่าด้านในเนี่ยผู้ขังส่วนหนึ่ง ก็เป็นส่วนใหญ่นะครับที่เป็นผู้ขังที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงทุกคนนะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหมดเพราะอยู่ในกำแพงสี่เหลี่ยมเขาออกไปไหนไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ได้นะครับและสิ่งที่ได้มาเนี่ยก็เพียงพอนะครับกับผู้ต้องขังที่เรามีอยู่ นะครับขอบคุณมากครับ